ผมจะมาสอนสร้าง สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนสร้างนะครับ ปืนใหญ่นะครับ ดูกันนะครับ มันสร้างไง ปืนใหญ่ บางคนก็อาจจะสร้างเป็นแล้วนะครับ สำหรับคนเพิ่งเล่นนะครับ เข้าไปที่เซิร์ฟมันเลยครับ นี่สร้างประตูมังกรไว้ค้างไว้ สร้างสองอย่างไปเลยครับวันนี้ ถือว่าดีนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปโลกมังกรกันดีกว่า ไม่ต้องหรอกครับเสียเวลาเนาะ ตรงนี้เลยเนาะ เป็นแหล่งของเรานะ ขั้นแรกเราก็เตรียม บล็อกที่แข็งแรงที่สุดมา1บล็อก นี่ก็ทิ้งไปเลย จากนั้นเราก็ บล็อกเล็กที่แข็งแรง1บล็อก ก็ทิ้งไปเลยครับ เข้าไปตรงนี้ เราเอาระเบิดมา ตาอายไป เอ้ามันเกะกะจริงๆไง เสร็จแล้วเราเอาน้ำมา น้ำมา ไฟแช็กมา เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ต่อมากี่บล็อกก็ได้ครับ ผมจะเอาเป็น4แล้วกันนะ 2อย่างนี้นะครับ เอาให้มันยาวๆดีกว่ามั้งครับ จะได้ดูดีเนาะ เสร็จแล้วเราก็เหาะขึ้นอย่างนี้ ต่อขึ้นอีกอย่างนี้ครับ นี่นะครับ ได้เสร็จแล้วก็ เทน้ำใส่มันเท่าๆกันครับ ได้แล้วนะครับอย่างนี้ เสร็จแล้วเราเอาระเบิดใส่ตรง ข้างหน้า1บล็อก ในคลิปหน้าผมจะสอนสร้างรถใน Minecraft นะครับ เราก็เอาไฟแช็กมา จุดอันนี้แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้นะอ้าวมันไม่ไหล นั่นนะครับ ดีไหมครับ ยิงออกเลยครับ ขอโทษทีนะครับน้องมันโดนแม่ตีนะครับมันด่าผมครับ ตัวแม่ตีอยู่ในร้องไห้ครับ น้องมันดื้อนะครับ อ่ะครับหยุดครับ เหมือนเดิมครับ ถือว่ามันไม่ไปเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวไปดูตรงที่มันยิงไป นี่นะครับ มันยิงมาแล้วหน้าระเบิดแล้วครับ เอ้าอันนี้มันค้างนะ เซิร์ฟมีปัญหา เดี๋ยวเราค่อยมาซ่อมแซมเซิร์ฟกัน ยังไงให้ยิงถล่มให้เป็นจุดเลยครับ จุดข้างหน้าอย่างนี้ อย่างนี้ นี่ครับเลื่อนไป ปิ้วเห็นไหมครับระเบิดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ คงมีเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ